เราจะมาดูการส่งจักรยานแบบเป็นคันของบริษัทนะคะ ก็คือ เราจะแพ็คไปอย่างนี้เลยนะคะ ห่อแบบนี้ แน่นหนามากค่ะ เราจะมาแกะให้ดูนะคะ นี่นะคะ พอแกะออกมาแล้วบางคนมันเป็นแบบนี้สามารถดัดได้ ดัดมันแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราออกแบบมานะคะ ให้มันยืดหยุ่นได้นะคะ เวลามันขนส่งแล้วมีการกระทบกระแทกอะไรแบบนี้นะคะ
ก็ได้เวลามันเอียงเข้ากับ
ถ้ามันเอียงแบบนี้เราก็ดัดได้นะคะ วันนี้เราจะมาดูหลากหลายรุ่นเลยนะคะ นี่ค่ะ จักรยาน3ล้อตัวนี้จะเป็น20 นิ้วนะคะตัวนี้จะเป็นสีขาวค่ะสีขาวนะคะตัวนี้สีดำค่ะ ที่แกะอยู่จะเป็นสีแดงนะคะนี่ค่ะสีขาวสีเขียวนะคะสีแดงสีดำสวยงามค่ะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นจานเลื้อยนะคะ จานเลื้อย แล้วก็จะมีเพลาตัวนี้เพลายาวตลอดเส้นเลยนะคะ เพลา6 หุนนะคะ19 มิล ก็คือยาวตลอดเส้นเป็นเพลาตันนะคะ ก็จะมีตัวจับยึดนะคะมีโซ่ นะคะ นี่ค่ะสวยงาม บางโคนนะคะจะมีตัวทับทิมสะท้อนแสงด้วยนะคะ นี่ค่ะแกะออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้สีแดง มีกระดิ่งด้วยนะคะ นี่ค่ะ นี้จะเป็นสีแดง นี่นะคะ